เฮ้ย ร่วงปืดเลยมาดูเห็นจ่าๆเลยอันนี้ อย่างนี้เลยครับ นี่ นะเห็นภาพแรกกันไปแล้วนะสำหรับ 1.9 คันนี้นะใช้อย่างเดียวนะครับ คันนี้ ดูสภาพปลายหัวฉีดนะครับ <laughs> เครื่องยนต์ไม่โอเวอร์รันก็ โคตรโชคดีแล้วนะครับ ดูนะฮะใช้อย่างเดียวนะครับ จอดดีกว่านะฮะอย่างนี้นะถ้าโอเวอร์รันมาไม่คุ้มนะครับเป็นปัญหาแน่นอน4หัวเลยนะครับ โอ้โห นี่ก่อนปีใหม่อีก1คันนะต้องดู FC ว่ายังไงนะเดี๋ยวแจ้งก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเช็ค กด test ดูก่อนว่าต้นมีอาการรั่วไหมนะครับหรือว่าปลายเป็นปัญหาอย่างเดียวนะถ้าปลายเป็นปัญหาอย่างเดียวก็คือจบเลยนะสำหรับเคสนี้นะครับ ส่วนในงานของ การซ่อมบำรุงนะมันจะมีท่อร่วมไอดีนั้นต้องคุยกันราคากับ FC อีกทีหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเกิดจากความร้อนสะสมนะครับ ถ้าท่อไอดีตันนะครับวาล์ว EGR ค้างเป็นปัญหาแน่นอนนะอันนี้ต้องไป คุยกับ FC อีกทีนึงนะทำให้สตาร์ทติดเดินนิ่งปกติได้นะแต่ว่าระยะยาว ถ้าไม่แก้ไขตามระบบเกิดปัญหาภายภาคหน้าแน่นอนนะสำหรับ 1.9 คันนี้นะครับ ต่อไปก็จะกด test ดูนะครับ เบื้องต้นเราภาวนาขอให้เป็นแค่ปลายหัวฉีดนะ <laughs> ถ้าต้นรั่วเนี่ยโหจุกเลยนะครับ กดเข้าไป เฮ้ย ร่วงปืดเลยมาดูเห็นจ่าๆเลยอันนี้ อย่างนี้เลยครับ นี่ หัวแรกก็เจอแล้วนะครับเห็นไหมครับผมท่านผู้ชม นี่ ปลายหัวฉีด อันนี้เขาเรียกว่าแทบจะระเบิดแล้วนะครับ นะถ้ามีการระเบิดปุ้มออกมารถเครื่องยนต์โอเวอร์รัน พังหนักกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับคันนี้นะ โอ้โชคดีมากนะครับคันนี้โชคดีที่ FC โทรมาสอบถามนะครับ เราบอกเลยนะครับ ให้ยกสไลด์มานะครับให้ยกสไลด์มาถ้าขับมาเดี๋ยวเป็นปัญหานะครับ ชัดเจนนะ อ่ะรอตามนะคันนี้เราเปลี่ยนปลายหัวฉีดก่อนแล้วลองตวงดู test ดูนะครับ ปลายหัวฉีดชุดเก่านะ4ต้นแล้วก็ชุดใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะแล้ว3ต้นนี้ตวงน้ำมันเรียบร้อยนะ ระยะยก เทสเรียบร้อยนะครับ เหลือต้นนี้นะต้นสุดท้ายนะครับก็ตวงน้ำมันก่อนนะก่อนที่จะนำไปใส่นะครับหัวฉีด โชคดีพังแค่ปลายนะครับ โชคดีมากพังแค่ปลายนะไม่ต้อง เปลี่ยนยกต้นนะส่วนมากเปลี่ยนยกต้นก็พวกออริฟิตรั่วแตกนะครับเป็นปัญหาอ่ะรอตามนะคันนี้ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วงานหนักๆไม่รับนะครับรับแต่งาน ซ่อมบำรุงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะพวกนี้เปลี่ยนระเบรกแป๊บๆนะ งานหนักๆเจอกันหลังปีใหม่นะครับผม เอาคันนี้เดี๋ยวไปดูสาเหตุนะครับที่ทำให้หัวฉีดพังนะ หลักๆคือท่อไอดีตันนะครับความร้อนขึ้นสูงทำให้หัวฉีด เขาเรียกมันอะไรมันเฟิก หรือว่าฉีด เยอะนะฮะเลยทำให้เกิดสาเหตุ ควันขาวควันไหลนะครับหลักๆของรถรุ่นนี้นะ มาไม่ทันนะทีมงานเราล้าง ขูดออกไปหมดแล้วนะจริงๆมันตันนะสกปรกมากนะครับ นี่นะ อุ้ย ร่วง นี่ ตันนะครับสกปรก เป็นปัญหานะครับ อ่ะอันนี้เราล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ใหม่กิฟนะฮะยิงทรายอย่างดี จั๊ว พร้อมใส่ นี่ภาพเดิมเขานะชัดเจนนะครับ นี่ ล้างไม่รอแล้วงานมันก็ไวขึ้นนะครับ ก็เหลือแต่ ทำการประกอบนะหัวฉีดเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปนะครับจบแน่นอนคันนี้นะครับ ปัญหาเกิดจากหัวฉีดเห็นชัดเจนนะครับตอนที่เราไปกดให้ดูนะ หลักๆที่อุดตันนะเกิดจาก น้ำมันเครื่องนะที่ใช้นะ รุ่นนี้ 1.9 นะเป็นวาล์วไฮดรอลิกนะครับแนะนำน้ำมันเครื่องที่ใช้นะให้เป็น สังเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นกึ่งนะเผาไหม้ไม่ดีนะครับ ตกค้างในระบบ แล้วก็วาล์ว มันจะตายไวนะ วาล์วตายก็คือมันไม่ให้ตัวนะครับพอไม่ให้ตัวปุ๊บเครื่องยนต์จะตายขึ้นมาจะมีเสียง เขกหรือกระแทกนะฮะประมาณนั้นนะครับ เลือกใช้หน่อยนะฮะสำหรับน้ำมันเครื่องใช้เกรดดีๆนะฮะพรีเมียมหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้นะระดับโลกไป search ดูเองนะครับ ระดับโลกแน่นอนไม่บอกเห็นโลโก้ก็รู้แล้ว ใกล้จะได้สตาร์ทนะครับจะฟังเสียงนะคันนี้สตาร์ทขึ้นมาเสียงเขกควันขาวนะครับ หลักๆเจอหัวฉีดรั่วนะ ประมาณ7ลิตรนะสำหรับน้ำมันเครื่องที่ใช้ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ 1.9 เอารอลุ้นกันนะฟังเสียง แยก เอาเลยเอาเลย แท็กก่อนนะแท็กก่อนแจ็คหนึ่งก่อน อีกที ไป เอ้ย อ้าวของเดิมเข้ามาสตาร์ทติดนะ อ๋ออย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง เสียงอะไรแหว เสียงอะไรแหว อ้าวเดี๋ยวขอดูสายพานก่อนเครื่องยนต์เดินนิ่งแล้วนะ แต่มีเสียงแปลกปลอมขึ้นมานะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอา ตายเลย เฮ้ยโอ้มันเงียบอย่างงี้วะ อะไรวะมาเมื่อกี้ ควันมี โอ้ยควันมีนี่ต้องไปวิ่งออกหรือเปล่า ไหนดูดิ ของเดิมเมื่อกี้สตาร์ทขึ้นมาควันกบเลยนะ เดี๋ยวต้อง run ก่อน run ก่อนอย่าเพิ่งเร่งนะครับ อย่าเพิ่งเร่งครับ ให้อุณหภูมิได้ก่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อนออกไปตรงนู้นนะ เลื่อนออกไปข้างหน้าไป เก็บของก่อน ไอ้ควันที่ออกมาตรงท่อไอเสียนะครับ อันเนี้ยต้องไปวิ่งแล้วก็อัดเบิ้ลออกนะครับเนี่ย ของเดิมเขานะอย่างนี้นะครับ น้ำมัน ดีเซลที่ค้างอยู่ในห้องเผาไหม้นะแล้วก็ท่อไอเสียนะครับ พวกนี้ต้อง เอาไปขับทิ้งออกนะครับมลพิษล้วนๆนะครับผม ถ้าไปวิ่งถนนนะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาเรื่อง ควันเหม็นควันขาวแล้วก็ ไอ้วิสัยทัศน์การมองไม่เห็นอีกนะฮะเดี๋ยวทำให้เกิดอุบัติเหตุนะขอจอดที่โล่งๆแล้วทำการเบิ้ลออกนะครับเอา เบิ้ลเอาเบานะ ไล่ยุง ไล่ยุงไปก่อน เริ่มเบาลงแล้วครับเบาบางลงแล้วนะฮะ เริ่มบางลงแล้วนะครับ อ่ะ ก็มีตุยๆเดี๋ยวต้องไปขอวิ่งนะวิ่งซัดออกไกลๆนะครับ ถุงมือ เบิ้ลดู ไฟเสีย มีแต่ควัน ดำก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้าไม่ดำเลยก็ไม่ได้นะ โอเคผ่านนะครับผม จบพร้อมส่งงาน ออกมาวิ่ง นะครับ จูดจาด smooth smart แล้วนะครับ อันนี้ แล้วควันด้านหลัง ไม่มีแล้วนะครับมอง นะ มอง ด้านหลังนะ <laughs> ไม่มีแล้วนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เสียงเครื่องยนต์ไม่เขกนะครับ ล้าง ท่อร่วมไอดีนะชัดเจนที่สุดนะในงานซ่อมบำรุง รักษารถยนต์เนี่ยนะครับ คือ ท่อร่วมไอดีเนี่ย มันชอบตันนะในรถรุ่นนี้นะครับพอตันปุ๊บ มันระบายไม่ได้นะความร้อนในห้องเผาไหม้เนี่ย มัน ทำให้หัวฉีดมันเสียนะฮะหลักๆเลยนะในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ 1.9 ตัวเนี้ยนะฮะ ส่วนมาก FC เขาจะทำการ อุดหรือว่ายกเลิกไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเรารักโลกก็ไม่ต้องนะครับมี2เหตุผลให้คุณเลือกเอานะครับ <laughs> ถ้าเรารักโลกแล้วก็นี่ต้องนำเข้ามาล้างบ่อยๆแนะนำที่ 50,000 กิโลนะในรถรุ่นนี้นะครับ เพื่อทำการล้างท่อรั่วไอดีนะครับไม่งั้น หัวฉีดมีปัญหาอีกนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับที่เราแนะนำนะครับคือ เน้นนะครับเป็นสังเคราะห์แท้นะครับเพราะว่าเป็นวาล์วไฮดรอลิกนะฮะ ประมาณนี้กับการแก้ไขนะฮะควันขาวเครื่องยนต์เขกนะครับโชคดีนะ FC นะฟังเสียงปุ๊บผิดปกติดับเครื่องยนต์นะครับเข้าข้างทางเรียกรถสไลด์เลยเข้าอู่นะครับ ถ้าฝืนขับนะถึงกับเครื่องยนต์ Over Run นะครับ อาจจะพังมากกว่านี้นะครับ ชัดเจนนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะฮะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook ครับอู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ